สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีรีวิวนี้นะครับ ทางผมนะครับช่างยนต์นะครับ ก็ จะนำปืนบีบีกันและ blank gun นะครับ ที่เรามีครอบครองนะครับ มา จดแจ้งนะครับที่ อำเภอเมืองนะครับ ว่าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับคลิปวิดีโอนี้อย่างที่แจ้งไว้นะครับ เรามาทำเป็นตัวอย่างวิธีการนำปืนบีบีกันและปืน blank gun มาจดแจ้งนะครับสำหรับท่านใดที่ครอบครองปืนทั้งปืนบีบีกันและปืน blank gun นะครับ สามารถ นำปืนบีบีกันและ blank gun ที่ท่านมีครอบครองหรือมีเล่นอยู่นะครับนำมาจดแจ้งได้ที่อำเภอตามภูมิลำเนาที่ท่านนะครับอาศัยอยู่ อย่างเช่นวันนี้เราก็นำปืนนะครับ ตัวนี้เป็น blank gun นะครับ blank gun อย่างนี้ผมก็สมมุติเราเรามีหลายกระบอกแล้วก็นำมานะครับ วิธีการนำมานำพาก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่กล่องมานะครับแล้วก็เอาใส่กล่องแบบนี้มานะครับ ถ้าปกติซื้อปืนพวกนี้ก็จะมีกล่องมีเอกสาร อย่างปืน blank gun ตัวนี้นะครับเก้าสิบเก้า หนึ่งปืนสอง magazine นะครับ ก็มีอุปกรณ์ตามนี้ ผมก็จะ ถ้าท่านใดที่ซื้อกับทางร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ เราก็จะมีเอกสารให้ท่านหนึ่งหนึ่งฉบับนะครับ เป็นเอกสารกำกับการซื้อขายครับ ข้างในก็จะลงระบุชื่อนามสกุลนะครับ รุ่นปืนเลขหมายเลขปืน serial number นะครับ แล้วก็เป็นเอกสารใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธของที่ร้านแนบให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มีคำเตือนนะครับคำเตือนแล้วก็ข้อกฎหมายที่ควรจะรู้นะครับ ตรงเอกสารฉบับนี้เนี่ยร้านทุกร้านนะปัจจุบันนี้ก็เขาเรียกว่าจะมีให้คุณลูกค้าเกือบทุกท่านแล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับนำใบตัวนี้มาแนบกับตัวปืน เพราะว่าตัวปืนจะมีหมายเลข serial อยู่กับตรงนี้นะครับ ก็เรานำเอกสารตัวนี้พร้อมกับบัตรประชาชนของท่านนะครับ วาง คู่กับเอกสารแล้วก็ตัวปืนนะครับ นี่คือในส่วนของปืน blank gun นะครับต่อแต่ถ้าเป็นบีบีกันนะครับ เช่นเดียวกันบีบีกันก็นำใส่กล่องแบบนี้มานะครับ มันมีกล่องหิ้วอยู่แล้วแล้วเวลาเราซื้อเนาะแล้วก็เอาใส่กล่องมา ถ้ามีหลายกระบอกก็ทยอยเอามาก็ได้นะครับ หรือจะมาทีเดียวก็ได้นะครับ อย่างที่ลำปางก็จะเป็นชั้นสองนะครับ ขึ้นบันไดไปชั้นสองเลี้ยวซ้ายมือนะครับ ห้องตรวจอาวุธปืน วันนี้ผมมากับช่างแบงค์นะครับ พอดีวันนี้ช่างแบงค์มีอ่าช่างแบงค์มีปืนบีบีกันอ่ะเปิดเปิดโชว์หน่อยช่างแบงค์วางหน่อยปืนบีบีกันแบบประเภทปืนกีฬานะครับ ไอ พี เอส ซี ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูอ่าวิธีการนำพามาก็แบบนี้นะครับ มีแม็กกี่ตัว มีปืนประกอบ อันนี้เป็นปืนแข่งกีฬา ไอ พี เอส ซี นะครับ ปืนประกอบของช่างแบงค์นะครับ ช่างแบงค์แข่งอยู่ประจำก็นำใส่กล่องแบบนี้มานะครับ ให้ดู ดูเรียบร้อยนะครับ การนำสิ่งเทียมอาวุธมาจดแจ้งนะครับ ก็จะแนบ ตามคำสั่ง นายทะเบียนกรมการปกครองนะครับ หรือทางมหาดไทยครับทำเป็นหนังสือออกมานะครับ ก็ลองหาอ่านกันได้ในในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าจะ inbox มาก็ได้เดี๋ยวผมส่งคำสั่งให้อ่านนะครับ ก็เดี๋ยวปะเราขึ้นไปชั้นบนกันครับ มาครับปะเราไปกันครับ ชั้นสอง โอเคครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพบเจ้าที่อาวุธปืนกันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับรีวิวนี้เป็นรีวิวตัวอย่างการนำสิ่งเทียมอาวุธนะครับที่เราครอบครองอยู่มาจดแจ้งนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมมานะครับก็คือ สิ่งเทียมอาวุธนะครับแนะนำให้ใส่กล่องมาอย่างมิดชิดนะครับนำพาหรือพกพามาจดแจ้งอย่างมิดชิดนะครับแล้วก็เตรียมถ้าเราเตรียมได้จากที่บ้านก็เตรียมเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย บัตรประชาชนนะครับทุกท่านเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ พอเดินขึ้นมาถึง ห้องอาวุธปืนตรวจอาวุธปืนนะครับแล้วก็จะมาหาท่านปลัดนะครับอำเภอเมืองกลุ่มงานบริหารงานปกครองหรือจะไปหาเจ้าที่อาวุธปืนนะครับแจ้งความจำนงก่อนก็ได้นะครับแต่วันนี้เราจะขอเข้าพบท่านปลัดนะครับเพื่อให้ความรู้กับทางประชาชนที่ครอบครองปืนแบงก์กันหรือบีบีกันอยู่ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างแล้วเรามาดูกันว่าทางเจ้าที่จะให้คำแนะนำอย่างไรบ้างเชิญครับ สวัสดีครับท่านปลัดครับ ครับ ครับก็เป็นการนำครับสิ่งเทียมอาวุธนะครับที่เราครอบครองอยู่มาจดแจ้งนะครับในรูปแบบ การจดแจ้งขึ้นทะเบียนกับทางอำเภอที่ว่าการอำเภอนะครับก็ขั้นตอนจะมีเอกสารใดให้ทางประชาชนคืนไปบ้างครับท่านปลัดครับ
ก่อนอื่นผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่าในเรื่องมาตรการในการกำกับดูแลควบคุมการใช้อาวุธปืนนะครับ เราทำเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ครับ
เป็น ข้อสั่งการโดยรวมจากกระทรวงมหาดไทยนะตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับมีข้อกำหนดว่าให้นายทะเบียนท้องที่อำเภอหมายถึง
ครับ
ในต่างจังหวัดก็ได้แก่นายอำเภอเนี่ยครับ
ครับ
ขอความร่วมมือไปยังบุคคลผู้ครอบครองแบงก์กันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนผู้สุจริตทุกรายซึ่งมิได้ดำเนินการดัดแปลงแก้ไขสิ่งเทียมอาวุธปืนของตนเองนะครับให้นำเอาแบงก์กันหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่ครอบครองอยู่นะครับมาแสดงแล้วก็ทำบันทึกต่อนายทะเบียนท้องที่ เพื่อเป็นการแสดงความสุจริตแล้วก็ไม่เป็นการสร้างภาระเนี่ยครับวันนี้อำเภอเมืองลำปางเนี่ยก็จะให้คำแนะนำในการในการปฏิบัตินะครับ
ตรงนี้ขออนุญาตถามท่านปลัดนิดนึงครับมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋ออ่าเป็นไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีภาระให้กับทางประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
อ่าก็เป็นขอการขอความร่วมมือนะครับเป็นการขอความร่วมมือถ้าท่านอย่างที่ผมอธิบายไว้นะครับท่านนำปืนแบงก์กันหรือบีบีกันที่ท่านครอบครองมาก็แนะนำให้ใส่กล่องมาอย่างมิดชิดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
นำบัตรประชาชนมาด้วยนะครับสำคัญสุดแล้วก็นำตัวปืนที่ครอบครองอยู่นะครับมาแสดงต่อ
ครับ
นายทะเบียนนะครับพร้อมบัตรประชาชน
เอานี่แยกมาเรียบร้อยดีมากครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมี
แบบนะครับ
ครับแบบแบบตัวนี้นะครับ
แบบแบบที่สำหรับจดแจ้งเนี่ยครับก็จะมีอยู่
ครับ
สองแบบ
สองแบบนะครับ
ครับแบบแรกเนี่ยเป็นบัฟเป็นเรียกว่าเป็นรับจดแจ้ง นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ข้อมูลส่วนตัว
ครับ
ชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่แล้วก็รายละเอียดนิดหน่อยครับว่าซื้อสิ่งเทียมอาวุธปืนเนี่ยมาจากที่ไหนเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนประเภทอะไรเป็นบีบีกันหรือว่าเป็นแบงก์กัน
ครับ ครับ
ชนิดขนาดยี่ห้อ
ครับ
นะครับแล้วก็เลขหรือเครื่องหมายประจำปืนที่ที่
ครับผม ติดอยู่ที่ปืน
ติดอยู่ที่ปืน
ครับ
นะครับในแบบรับจดแจ้งกับแบบที่ตอบรับการจดแจ้งเนี่ยก็จะมีข้อมูลตรงกัน
อ๋อมีสองตอนใช่ไหมครับ
แบบ ใช่ครับแบบรับจดแจ้งเนี่ยเราเราเก็บไว้ที่นายทะเบียน
ครับ
ส่วนแบบตอบรับเนี่ยครับนายทะเบียนเก็บไว้ฉบับหนึ่งแล้วก็มอบให้กับผู้ที่มาจดแจ้งนะครับฉบับหนึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ อ๋อ เราขึ้นมาแล้วก็ผู้รับผู้จดแจ้งก็มากรอกรายละเอียดนะครับ
ครับ
ในแบบสทสทหนึ่งนะครับแบบสทหนึ่ง
กับสทหนึ่ง
แล้วก็แบบสทสอง
ครับ
ทางตัวของผู้ครอบครองก็กรอกรายละเอียดตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางอำเภอก็จะทำการลงบันทึกนะครับลงบันทึก
ครับพอพอตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขหมายหรือรายการเนี่ยครับตรงตรงกันกับตัวอาวุธปืนหรือสิ่งเทียมอาวุธปืนที่นำมานะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยครับก็จะบันทึกภาพโดยหลักๆแล้วก็จะบันทึกประมาณ สี่ห้า ภาพนะครับ
ครับ
ถ่าย ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวา
ครับ
ด้านบน ด้านล่างแล้วก็ที่สำคัญคือด้านที่เป็นปลายกระบอกปืนนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าแบงก์กันหรือบีบีกันที่นำมาเนี่ยครับ
ลำกล้อง
มีลักษณะที่ไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้โดยปกติของอาวุธปืน
ครับ ไม่สามารถดัดแปลงได้นะครับก็คือมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าเราครอบครองสิ่งเทียมอาวุธประเภทบีบีกันและแบงก์กันที่อยู่ในกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
อย่างถูกต้อง
หลังจากที่บันทึกภาพเสร็จแล้วตรวจสอบดูรายละเอียดถูกต้องนะครับเจ้าหน้าที่ของทางอำเภอเนี่ยก็จะเสนอเรื่องนี้ให้กับทางทางนายทะเบียนถ้าวันไหนนายทะเบียน
ครับ
ปฏิบัติ หน้าที่อยู่นะครับก็ก็เสนอท่านหรือเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาจดแจ้งเนี่ยครับก็จะมอบหมายปลัดอำเภอนะครับทำทำหน้าที่แทน
ครับ
ในการที่รับจดแจ้งแล้วก็
ครับ
รายงานในเรื่องของการนำจดแจ้งนะครับต่อนายทะเบียนเมื่อถึงเรารวบรวมถึงระยะเวลาเดือนหนึ่งก็จะรวบรวมข้อมูลนี้ครับรายงานผู้บังคับบัญชาเป็นเป็นลำดับไป
ส่งส่งขึ้นไปที่
ที่ที่จังหวัดแล้วก็ส่วนกลาง
จังหวัดใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็จังหวัดก็ส่งขึ้นส่วนกลาง
ครับ
ครับ
ก็รวมๆจะมีเท่านี้ครับ
ครับผม
เราเดี๋ยวสักครู่ไปลองดูกระบวนการที่เรา ทำงานอยู่ก็ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการนำ บีบีกันนะครับแล้วก็ปืนแบงกันมาจดแจ้งนะครับ ขั้นตอนก็มาถึงนะครับพบเจ้าหน้าที่ ขั้นตอนการจดแจ้งก็หลักๆเลยต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนถ้าเตรียมมาได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็นำปืน ใส่กล่องพลาสติกมานะครับ ขั้นตอนก็เดี๋ยวลองดูเจ้าที่อาวุธปืนนะครับ ก็จะทำมีขั้นตอนแบบไหนบ้างนะครับ
ถ่าย ภาพสิ่งเทียมอาวุธปืนทั้งสี่ด้านนะครับ
อย่างที่ท่านปลัดแจ้งไว้ก็คืออาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนของทางปากกระบอกปืนหรือลำกล้องด้วยนะครับเพื่อให้เห็นว่าเป็นปืนบีบีกันหรือ blank gun ถ้ามีในส่วนของเอกสารการซื้อขายจากทางร้านนะครับถ้ามีในส่วนของเอกสารการซื้อขายจากทางร้านหรือเป็นเอกสารกำกับการซื้อนะครับข้างในก็จะเป็นทั้งใบเสร็จแล้วก็เป็นทั้งเอกสารที่ลง serial number พร้อมกับข้อมูลประชาชนอยู่ก็สามารถนำมาแนบให้กับทางเจ้าที่เพิ่มเติมได้นะครับว่าซื้อจากที่ร้านไหนเจ้าที่ก็จะทำการบันทึกไว้ด้วยทางเจ้าที่ก็จะตรวจดูหมายเลข serial number ที่ปืนกับเอกสารการซื้อขายพร้อมกับให้ทางเจ้าของเจ้าของปืนบีบีกันหรือ blank gun นะครับกรอกเอกสารสทหนึ่งและสทสองนะครับก็จะมีเอกสารมาให้แบบนี้นะครับ สองฉบับ พี่เมย์ครับถ้าเป็นในส่วนของตัวบีบีกันกับ blank gun เนี่ยกรอกลงในใบเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใบเดียวกันครับ
เอาใบเดียวกันได้ถ้ามีสองกระบอกหรือสามกระบอกก็สามารถ
เพราะมันแยกประเภทอยู่แล้วครับว่าเป็นบีบีกันหรือแบงกันได้
อ๋อ จะอยู่ในส่วนของสทสองนะครับ แล้วสทสองนี่จะได้คืนไปฉบับหนึ่งไหมครับ
ครับเดี๋ยวพี่ก็จะสำเนาแบบรับจดแจ้งนี่ให้หนึ่งชุดเนาะแล้วก็แบบตอบรับ ไปเป็นหลักฐาน
อ๋อ เป็นหลักฐานคืนให้
เดี๋ยวพี่เสนอท่านนายทะเบียนเนาะซึ่งท่านปลัดอาวุโสเซ็นให้ได้ค่ะก็
ซื้อให้ได้
รับกลับไปคืนไปได้เลย
รับการคืนไว้เลย
ครับ
ในส่วนตรงนี้ถามได้เลยนะครับถ้าเรามาจดแจ้งเรากรอกเอกสารทั้งหมดแล้วแล้วทางประธานอำเภอไม่อยู่หรือนายทะเบียนไม่อยู่ก็อาจจะต้องมารับในวันถัดไปถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเดี๋ยวพี่จะขอเบอร์โทรอะไรทิ้งไว้เนาะ
อ๋อทางเจ้าที่จะขอเบอร์โทรทิ้งไว้แล้วก็พอทางทางปลัดอำเภอหรือนายทะเบียนสแตมป์รับเรียบร้อยแล้วเราค่อยมานำเอกสารไปกับคู่ฉบับนี้กลับกลับไปได้นะครับถ้าเป็นปืนยาวนี้นะครับก็ เอาใส่กล่องมาแบบนี้นะครับเอามาเปิดให้ทางเจ้าที่อาวุธปืนดูได้นะครับเราก็มาประกอบบางทีเจ้าที่ท่านอาจจะไม่สามารถเขาเรียกว่าประกอบได้เพราะเราแยกมาใช่ไหมครับเราก็ถ้ามีกระเป๋ายาวเราก็ประกอบเป็นแบบยาวมาเลยก็ได้หรือถ้าเป็นเป็นแบบนี้เราก็สามารถมาประกอบแล้วก็ให้ทางเจ้าที่ถ่ายนะครับถ่ายรูปไว้ตัวปืนทุกตัวก็จะมี serial number มาให้อยู่แล้วนะครับตอนนี้นะ แต่ในส่วนที่มีคำถามถามพี่เมย์ครับถ้าบางกระบอกเนี่ยไม่มี serial number อย่างนั้นจะจะแจ้งว่ายังไงครับ
ก็ระบุว่าไม่มี
อ๋อถ้าไม่มี serial number ก็ต้องลงว่าไม่มี serial number
ตรงนี้
นะครับถ้าไม่มี serial number ก็เจ้าที่จะระบุว่าไม่มี serial number นะครับแต่ข้อสำคัญก็คือจะบันทึกภาพซ้ายขวาบนล่างอันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ
เอกสารที่น้องจะได้รับไปก็คือแบบตอบรับ รายงานผู้ครอบครองสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับพร้อมกับสำเนาแบบรับจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธปืนที่น้องทำเมื่อกี้นะครับครับเดี๋ยวน้องเซ็นชื่อรับเอกสารด้วยนะครับตรงนี้เลยครับ นะนี่คือหลักฐานของน้องครับเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ผมเจ้ายนต์นะครับกับช่างแบงค์นะครับก็ทำรีวิวนำบีบีกันและ blank gun มาจดแจ้งนะครับพอถ้าเราจดแจ้งเสร็จปุ๊บนะครับก็จะได้เอกสารมาคนละฉบับนะครับอันนี้ของช่างแบงค์อันนี้ของผมนะครับก็จะเป็นเอกสารการนำมาจดแจ้งนะครับทางเจ้าที่อาวุธปืนหรือทางประธานอำเภอก็ทับตาแล้วก็คืนให้นะครับแล้วก็เอามาใส่ใส่ไว้ในกล่องปืนบีบีกันของเราก็ อยากประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่มีปืนบีบีกันและแบงก์กันนำปืนบีบีกันและแบงก์กันสิ่งเทียมอาวุธนะครับมาจดแจ้งนะครับทำให้มันถูกต้องนะครับตามคำแนะนำของกรมการปกครองนะครับหรือว่ากระทรวงมหาดไทยนะครับที่ออกกฎมาตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับขั้นตอนก็ง่ายนิดเดียวครับใช้ระยะเวลาคนละไม่เกินห้านาทีนะครับสิ่งที่สำคัญนะเพื่อนๆอย่าลืมเตรียมทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนมาด้วยนะครับอันนี้ทางท่านปลัดท่านกำชับมาว่าขอเอาทะเบียนบ้านมาด้วยบัตรประชาชนมาด้วยนะครับเป็นการยืนยันตัวตนอย่างถูกต้องนะครับถ้านายทะเบียนอยู่หรือทางปลัดอำเภอผู้รับเรื่องอยู่ท่านก็จะประทับตาแล้วก็ส่งเอกสารคืนให้เราขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับวันนี้ผมนะครับช่างยนต์แล้วก็ช่างแบงค์นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่ติดตามชมกันจนจบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ